เอกสารประกอบหน้า ยี่สิบห้า ระเบียบวาระที่ สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บันทึกรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุข จังหวัดนครศรีธรรมราชจำกัด วันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมบงกฎรัฐ โรงแรมทวินโลตัส อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดประชุมเวลา เก้านาฬิกาสิบนาที ระเบียบวาระที่ หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ นายสุรพร นนทแก้ว ประธานกรรมการ เปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแจ้งรายละเอียดตามเอกสารหน้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ที่ประชุม รับทราบเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เอกสารประกอบหน้า ยี่สิบหก ระเบียบวาระที่ สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มติที่ประชุม มีมติเป็นเอกฉันท์รับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไม่มีการแก้ไข เอกสารประกอบหน้า ยี่สิบหก เรื่องเสนอเพื่อทราบ สามจุดหนึ่ง เรื่องรับทราบผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์มีสมาชิกณวันสิ้นปี รวมจำนวน หกพันสามร้อยสาม คน สมาชิก หกพันสี่สิบหก คน สมาชิกสมทบ สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีสินทรัพย์ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทเศษ หนี้สิน สองพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาทเศษ ทุนของสหกรณ์ สามพันห้าร้อยหนึ่ง ล้านบาทเศษ รายได้ สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทเศษ ค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยสอง ล้านบาทเศษ และกำไรสุทธิ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทเศษ ที่ประชุม รับทราบเรื่องผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอกสารประกอบหน้า สามสิบ ระเบียบวาระที่ สามจุดสอง เรื่องรับทราบจากคณะอนุกรรมการการลงทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะอนุกรรมการการลงทุนได้กำหนดนโยบายในการแสวงหาแหล่งเงินทุนที่มีต้นทุนต่ำ และสามารถนำมาให้บริการแก่สมาชิกในอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ต่ำลง เพื่อประโยชน์แก่สมาชิก และสหกรณ์ได้รับผลตอบแทนในอัตราที่เหมาะสม ที่ประชุม รับทราบเรื่องแจ้งจากคณะอนุกรรมการการลงทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอกสารประกอบหน้า สามสิบเอ็ด ระเบียบวาระที่ สามจุดสาม เรื่องรับทราบจากคณะอนุกรรมการบริหารความเสี่ยงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปผลการดำเนินงานการบริหารความเสี่ยง การประเมินการควบคุมภายใน ที่ประชุม รับทราบเรื่องแจ้งจากคณะอนุกรรมการบริหารความเสี่ยง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอกสารประกอบหน้า สามสิบสอง ระเบียบวาระที่ สามจุดสี่ เรื่องรับทราบรายงานผลการตรวจสอบกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะผู้ตรวจสอบกิจการเสนอรายงานการตรวจสอบกิจการสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสรุปผลการตรวจสอบในด้านผลการดำเนินงาน การบริหารงานทั่วไป การเงิน การบัญชี การพัสดุ สินเชื่อ ทุนเรือนหุ้น ทุนสำรองและทุนสะสม ค่าใช้จ่าย งานสารสนเทศ การบริหารความเสี่ยง และข้อเสนอแนะ ที่ประชุม รับทราบเรื่องรายงานผลการตรวจสอบกิจการประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอกสารประกอบหน้า สามสิบเจ็ด ระเบียบวาระที่ สี่ เรื่องเสนอเพื่อพิจารณา สี่จุดหนึ่ง เรื่องพิจารณาเลือกตั้งกรรมการดำเนินการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มติที่ประชุม มีมติเป็นเอกฉันท์เลือกตั้งผู้ได้รับการสรรหากรรมการดำเนินการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลำดับที่ หนึ่งถึงแปด เอกสารประกอบหน้า สามสิบแปด ระเบียบวาระที่ สี่จุดสอง เรื่องพิจารณาอนุมัติงบแสดงฐานะการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวยุวดี มหาศักดิ์พันธ์ ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต รายงานผลการสอบบัญชี สำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มติที่ประชุม มีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติงบแสดงฐานะทางการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอกสารประกอบหน้า สี่สิบ ระเบียบวาระที่ สี่จุดสาม เรื่องพิจารณาจัดสรรกำไรสุทธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มติที่ประชุม มีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติจัดสรรกำไรสุทธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอกสารประกอบหน้า สี่สิบสอง ระเบียบวาระที่ สี่จุดสี่ เรื่องพิจารณากำหนดค่าเบี้ยประชุม ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าพาหนะ ค่าที่พัก ค่าตอบแทน และค่าลงทะเบียน มติที่ประชุม มีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติกำหนดค่าเบี้ยประชุม ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าพาหนะ ค่าที่พัก ค่าตอบแทน และค่าลงทะเบียน เอกสารประกอบหน้า สี่สิบสี่ ระเบียบวาระที่ สี่จุดห้า เรื่องพิจารณาอนุมัติแผนงาน และงบประมาณรายได้ รายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มติที่ประชุม มีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติแผนงาน และงบประมาณรายได้ รายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอกสารประกอบหน้า สี่สิบห้า ระเบียบวาระที่ สี่จุดหก เรื่องพิจารณาแก้ไขข้อบังคับสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุข จังหวัดนครศรีธรรมราช จำกัดแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มติที่ประชุมมีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์ เอกสารประกอบหน้า ห้าสิบ ระเบียบวาระที่ สี่จุดเจ็ด เรื่องพิจารณานโยบาย และแผนการลงทุน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มติที่ประชุม มีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัตินโยบาย และแผนการลงทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอกสารประกอบหน้า ห้าสิบเอ็ด ระเบียบวาระที่ สี่จุดแปด เรื่องพิจารณากำหนดวงเงินกู้ยืม หรือค้ำประกัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มติที่ประชุม อนุมัติด้วยมติเป็นเอกฉันท์กำหนดวงเงินกู้ยืม หรือค้ำประกันจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เอกสารประกอบหน้า ห้าสิบเอ็ด ระเบียบวาระที่ สี่จุดเก้า เรื่องพิจารณาอนุมัติจัดจ้างผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มติที่ประชุม มีมติเป็นเอกฉันท์เลือก นายนิว หานภักดี เป็นผู้สอบบัญชีลำดับที่หนึ่ง ค่าธรรมเนียมการตรวจสอบ จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เอกสารประกอบหน้า ห้าสิบสอง ระเบียบวาระที่ ห้า เรื่องอื่นๆ ที่ประชุม รับทราบ เลิกประชุมเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาที นายสุรพร นนทแก้ว ประธานกรรมการ เป็นประธานในที่ประชุม และนายนิกร ขุนทอง กรรมการเลขานุการ ผู้จดบันทึกรายงานการประชุม